Enchanté.
ตรงห้องน้ำจุดแรกเลยนะครับ น้ำตกผาลาดตรงนี้ ผมจะรถจอดใกล้ๆตรงนี้นะ แล้วก็กลางตรงนี้เลย ก็เรามาคนเดียว ไอกิจกรรมเล่นนงเล่นน้ำอะไรคงไม่มีนะครับ แต่ลานถ้าใครอยากมากางตรงบรรยากาศตรงนี้นะลานกว้างๆนี้มาครอบครัวใหญ่ ผมเลือกตรงนี้นะ ข้างหน้าก็เป็นห้องน้ำ
Enchanté. Enchanté.
Enchanté. Enchanté.
นี่ครับเต็นท์ผมเองอยู่ตรงนี้นะ พาเดินไปชมน้ำ น้ำตกใกล้ๆนะครับลำธารน้ำ แหมสวยงาม ตรงที่ผมกางเต็นท์ตรงนี้นะที่อยู่ติดกับห้องน้ำ วันนี้ตรงลาน ด้านล่างตรงนี้มี ตรงนี้มีเพื่อนร่วมเต็นท์อยู่ด้วยกันสามเต็นท์นะครับ ตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้วนะ ผมมาเดินมาเอาข้าวกล่องนะ ร้านค้าสวัสดิการเขาจะมาฝากไว้ที่ด่านเก็บเงินตรงนี้นะครับ เดินมานิดเดียว ไม่ถึงร้อยเมตร นี่นะครับด่านเก็บเงิน มาเอาข้าวกล่องครับ
อ๋อครับผมนี่ครับ
เห็นเขาใส่หน้ารถมาจะเรียกเขาเรียกไม่ทัน
อ๋อ
<laughs> ผมกางอยู่ตรงนี้เองครับใกล้ๆ
อ๋อ
ปกติแล้วตรงนี้ปิดกี่โมงครับ
นี่จะอยู่ตลอดแจ้งอะครับ
อ๋อนักท่องเที่ยวสามารถเข้าได้ตลอดเลย
ใช่ครับ
อ๋อครับ
ถ้าจะถ้าสมมุติว่าเราจะออกไปซื้ออะไรก็ออกไปได้ครับถ้าเราขาดอะไร
อ๋อ ขอบคุณครับ <laughs> ข้างบนคนเยอะนะครับ
ครับ
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวสองกิโลเมตรก็คือลานกางเต็นท์ด้านบนนะที่ผมไปสอบถามข้อมูลร้านค้าสวัสดิการสวัสดิการสองกิโลเมตรนะครับ สี่สิบห้าบาทนะ ผัดกะเพราไก่ ให้เป็นลูก แคบหมู น้ำพริกหนุ่ม แบบนี้ มากางเต็นท์คนเดียวก็จะเหงาๆหน่อยนะ มีคนคอยเจียวจ้าว อืม ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงแปดนาที อุณหภูมิก็อยู่ที่ยี่สิบสามองศานะ หกโมงเก้านาที ยี่สิบสาม เสบียงนะครับ พริกหนุ่มแคบหมูกินไปสองวันแล้ว หมูแผ่นข้าวเหนียว เผื่อเอาไว้ฉุกเฉินเฉยๆนะครับกินเล่นกินอะไร บรรยากาศหน้าเต็นท์นะครับ ซูมให้ดูนะครับ เห็นลำธารแบบนี้นะ นั่งดูน้ำเนี่ยเห็นลำธารแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ เป็นลำธารเป็นน้ำตกแบบนี้นะข้างหน้า ขนของใกล้ๆ ตอนเลิกแล้วมันมีความสุขนะครับ เวลาสัก ทุ่มยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ ก็อุณหภูมิลงมาที่ยี่สิบเอ็ดองศานะ เย็นลงเรื่อยๆนะครับ ช้าๆนะครับ ก็สักพัก ก็ต้องพักผ่อนแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าขับรถกลับ เขาประดับไฟบนเต็นท์กันนะ ผมประดับไฟบนพื้นแบบนี้นะ <laughs> เวลาเดินไปเข้าห้องน้ำตอนคืนก็จะเห็นชัดเจนนะครับ แหมสบาย มีเต็นท์เพื่อนอยู่สองเต็นท์นะ ราตรีสวัสดิ์ครับ พรุ่งนี้เช้าเจอกัน นี่เป็นเต็นท์ของผมเองครับ ไฟกระพริบอีกแล้ว เช้านี้ครับ ผมตื่นมาตั้งแต่ตีห้าครึ่งแล้วมาเก็บของ อุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ที่สิบเก้าตอนคืนก็อยู่ที่สิบเจ็ด สิบแปดนะ เมื่อคืนลมแรงมากนะ ลมแรงแบบเต็นท์โยกเลยนะครับ ตอนเช้าวันนี้ก็มี เท่านี้ครับ ตอนคืนก็มีหมาแมวมากวนด้วย ตรงที่ผมอยู่นะ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับบ้านพักเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็บ้าน ของนักท่องเที่ยวนะ เสบียงอะไรที่เราวางไว้ก็ต้องระวังนะครับ ของผมก็หมดเลย เหลือแต่มาม่า แล้วขนมอันนี้เอาไว้ในกระติก ยังอยู่ แต่ลมพัด ลมพัดแรงมากนะ เต็นท์เต็นท์ ถ้าไม่ ถ้าไม่ตอกสมอไว้นะครับ เรียบร้อย ถ้าไม่ตอกสมอไว้นะสามมุมเนี่ย ไปเลยนะครับ ลมแรงมาก ขยะใบมุงใบไม้เกิดเลยนะต้องมาเก็บตอนเช้า เพิ่งเก็บเสร็จนะครับ <laughs> เละหมด คิดว่าลมไม่แรงนะครับบางทีวางถุงไว้อย่างเงี้ยอันนี้เพิ่งเอาออกมานะครับ แต่บางอย่างก็ไม่ได้เก็บก็เลยปลิวไปก็ตามเก็บมาหมดแล้ว <laughs> ลานสางที่ลานกลางเต็นท์ตรง อ่าน้ำตกผาตาดตรงนี้นะ ก็ต้องระวังเรื่อง หมาแมวด้วยนะครับเก็บของให้เรียบร้อย นี่ถ้าไม่เก็บไว้ในตู้เย็นก็ ไม่เหลือ กลางคืนอากาศเย็นสบายนะครับ สิบเจ็ด สิบแปดอยู่ประมาณนี้ตอนนี้เช้าแล้วหกโมงสิบนาที ก็ก็ขึ้นมาที่สิบเก้าแล้วแต่ก็ยังเย็นอยู่นะ มืดตึ๊บเลย สวัสดีครับ ผมกรม StyleCamp Channel เช้าวันนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ บรรยากาศลานกลางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติลานสาง ลานที่หนึ่งนะ น้ำตกผาตาด ด้านล่างนะครับโซนด้านล่าง ลมแรงมากแรงจนโอ้โห แทบจะพับเต็นท์ไปเลยนะครับ ได้ยินเสียงไอ้นี่เลยนะครับ ใบไม้ตึ้งตึ้งตึ้ง ก็ได้บรรยากาศ <laughs> ไปอีกแบบหนึ่ง สำหรับท่านที่มากางตรงลานด้านล่างตรงที่ผมกางตรงเนี้ยก็เราต้องระวังเรื่องหมาแมวนะครับต้องเก็บของอะไรให้ดี ของผมก็แคบหมูถุงหนึ่ง ถือว่าให้แมวกินไม่เป็นไร แต่ว่าแต่ถุงนะ ปลิวไปไกลก็ตามไปเก็บมาตะกี้ครับผม เช้านี้ไม่มีอะไรครับก็เหลือแต่มีกาแฟธรรมดา ขนมปังชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวขากลับก็แวะขึ้นไป กิน อาหารตามสั่งแล้วก็ค่อยเดินทางกลับนะครับ ไปเจอกันครับ ตอนนี้ก็เวลาสักเจ็ดโมงแปดนาทีแล้วนะครับ อุณหภูมิก็สบายๆครับสิบแปดองศา หลังจากโดนพายุใบไม้นะครับ <laughs> ลมกระโชกแรงเมื่อคืน ผมก็เลยทยอย ทยอยเก็บแล้วนะครับ จากบริเวณหน้าเต็นท์นะครับเดินลงไปก็มองเห็นนะครับ อยู่ นั่งหน้าเต็นท์ชม ฟังเสียงลำธารน้ำนะครับ ได้ยินเสียงลำธารน้ำทั้งคืน วิวอันนี้คือวิวหน้าเต็นท์นะ ลานด้านหน้าเต็นท์ผมก็จะเป็นลานโล่งๆแบบนี้ ก็มีเต็นท์เพื่อนบ้านอยู่สองหลังนะครับ มีคุณป้ากับเต็นท์ที่มาจากต่างจังหวัด คุณป้ามากางเต็นท์คนเดียวนะ ขับรถอ่าสามล้อมาเป็นคนในพื้นที่แถวนี้ครับ มาเช่าเต็นท์อุทยานแล้วก็มากางคนเดียว แกก็เลือกแกต้องใช้ไม้เท้าเวลาเดินนะ แกก็เลือกกางใกล้ๆห้องน้ำตรงนี้บรรยากาศดีนะ อันนี้เต็นท์ที่ผมบริเวณที่ผมกางเต็นท์นะเก็บเรียบร้อย ขยะไม่มีนะครับ เช้านี้ครับ แปดโมงกว่า พามาถ่ายบรรยากาศยามเช้า ที่น้ำตกลานสางให้ได้ชมครับ ไม่มีใครเลยเทียบผิดกับเมื่อวาน คนนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ ตามมุมต่างๆ เย็นมากอะ ก็เหมาะสำหรับมานั่งเล่นเนี่ยพักผ่อนนะครับ เมื่อวานเด็กๆมาเล่นกันเยอะมากๆเลยนะครับ น้ำนี่ใสแจ๋วเลย ตรงนี้มีเต็นท์กลางอยู่นะครับ